สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Diamond Phachara ในช่วงเรื่องสยองฟังก่อนนอน EP ที่ 8 แล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของแท็กซี่คนหนึ่งที่เจอกับเรื่องราวประหลาดภายในรถของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเรื่องสยองขวัญหรือเรื่องราวลึกลับแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิป EP ต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจากคุณกรณ์นะครับ โดยคุณกรณ์เนี่ยมีอาชีพขับรถแท็กซี่มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว ซึ่งคุณกรณ์จะเช่ารถแท็กซี่มาขับเป็นรายอาทิตย์จากอู่แท็กซี่แห่งหนึ่งแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ และรถแท็กซี่ที่ได้มาขับจะไม่ใช่คันเดิมเสมอไป ช่วงสายวันหนึ่ง คุณกรณ์ก็ไปรับรถแท็กซี่มาขับตามปกติ ทุกครั้งที่รับรถมาใหม่ คุณกรณ์ก็จะจอดรถไว้ที่หน้าบ้าน และล้างรถทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายใน แต่ครั้งนี้คุณกรณ์ก็สะดุดกับคราบสีดำๆที่เบาะหลัง ซึ่งเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก จากนั้นคุณกรณ์ก็เลยเข้าบ้านไปนอนเอาแรงหลังจากที่ล้างรถเสร็จแล้วนะครับ เพื่อที่จะออกไปวิ่งรถกะกลางคืนต่อไป คืนนั้นคุณกรณ์ออกจากบ้านมาที่รถแท็กซี่ และคุณกรณ์ก็เหลือบไปเห็นรอยคล้ายๆกับมือคนที่กระจกผู้โดยสารด้านหลังฝั่งคนขับ คุณกรณ์จึงเอาผ้าเช็ดรอยมือนั้น แต่เช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก เพราะเป็นรอยที่เกิดจากด้านในรถ คุณกรณ์จึงเปิดประตูออกมาเพื่อเช็ดรอยมือออก โดยที่ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะคิดว่าคงเช็ดทำความสะอาดไม่ทั่วถึงเอง คุณกรณ์ออกรถจากบ้านแถบนนทบุรี มุ่งเข้าสู่กรุงเทพ ตะเวนหาผู้โดยสารไปเรื่อยๆ โดยคุณกรณ์เนี่ยเล่าว่าคืนนี้มีเหตุการณ์แปลกๆ เมื่อผู้โดยสารโบกรถ พอคุณกรณ์เนี่ยแวะจอด แต่ผู้โดยสารกลับมองที่รถ และมองผ่านไปโบกรถคันข้างหลังแทน ซึ่งเป็นแบบนี้หลายครั้งมากเลยในคืนนี้ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากคิดว่าคืนนี้เนี่ยรายได้น้อยกว่าทุกครั้ง สักประมาณตีสี่กว่า คุณกรณ์วิ่งรถเปล่าเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน จู่ๆรถก็เกิดดับกลางคัน คุณกรณ์เนี่ยหงุดหงิดมาก และลองโทรหาเพื่อนที่ขับแท็กซี่กะคืนนี้เหมือนกัน โชคดีที่เพื่อนอยู่ไม่ไกลมาก จากนั้นไม่เกิน 10 นาที แท็กซี่ของเพื่อนคุณกรณ์ก็ขับรถมาจอดที่ด้านหน้า พอเพื่อนคุณกรณ์ลงมาจากรถพร้อมอุปกรณ์เพื่อจัมแบตเตอรี่ และถามคุณกรณ์อย่างสงสัยว่า ผู้หญิงกับเด็กในรถเขาจะไปลงที่ไหนกันล่ะ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรื่องสยองฟังก่อนนอนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ